ใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะ ทะทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดีอย่างยืนนาน เพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดีถวายพระเกียรติด้วยชีวิน ทะทรงนำความร่มเย็น ความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทิน พลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทอง เจ็ดสิบปีที่พ่อทรงงาน ให้บ้านเมืองของเราเรืองรอง ประชาทั่วโลกแซ่สอง ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้อยู่กับดิฉันชมพูนุช ภัทรขจีค่ะเดินหน้าประเทศไทยวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดภูเก็ตค่ะจังหวัดที่เป็นสมาร์ทซิตี้แห่งแรกของประเทศไทยต้องยอมรับนะคะว่าทุกวันนี้ภูเก็ตก้าวหน้าไปมากค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการสร้างระบบนิเวศทางด้านเศรษฐกิจรวมไปถึงความตื่นตัวของผู้ประกอบการที่จะช่วยกันผลักดันนะคะให้ภูเก็ตกลายเป็นศูนย์กลางทางด้านธุรกิจดิจิทัลของภูมิภาคค่ะ และแน่นอนนะคะร่วมรายการกับเราในวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะนอกจากจะเป็นผู้ผลักดันโครงการนี้อย่างชัดเจนนะคะนั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคุณพิเชษฐ์ ดุลพเวโรจน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านรัฐมนตรีคะถามนิดนึงค่ะว่าภูเก็ตมีความสำคัญอย่างไรคะทำไมเราถึงเลือกให้เป็นสมาร์ทซิตี้แห่งแรกของประเทศไทย
พวกเราก็ทราบกันดีนะภูเก็ตก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็นตราหรือเป็น ยี่ห้อระดับโลกอยู่แล้วนะไม่ต้องโฆษณาคนก็รู้จักกันทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้ภูเก็ตเนี่ย อำนวยความสะดวกทำให้ระบบการท่องเที่ยวของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นสามารถนำรายได้เข้าสู่ประเทศได้มหาศาลแต่ละปีตอนนี้เราได้ งบเงินรายได้จากภูเก็ต สามแสนสี่หมื่น กว่าล้านบาทนะครับเป็นเงินไม่น้อยทีเดียวในช่วงไม่ถึงปีที่ผ่านมาเนี่ยมีวิวัฒนาการของการพัฒนาภูเก็ตเมือง smart city อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับเกินคาดนะครับซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็นำไปขยายผลต่อเนี่ยก็คือที่มันสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะการมีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิดในลักษณะประชารัฐ ที่รัฐบาลพยายามส่งเสริมอยู่สิ่งที่ตื่นตาตื่นใจมากเลยก็คือวันนี้เราสามารถบอกกับนักท่องเที่ยวได้แล้วว่ามาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยปลอดภัยนะครับในหลายๆลักษณะด้วยกันยกตัวอย่างนะครับเอ่อเห็น wristband ผมไหมครับเขาติดให้ผมเมื่อเช้าก่อนเข้างานเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งถ้านักท่องเที่ยวมาแล้วเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะให้เขามี smart wristband ตรงนี้ได้นะครับนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยเขาจะนั่งเรือไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆนอกตัวเมืองนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่จะต้องติดตามกันในกรณีที่มีอุบัติภัยนะครับเราก็สามารถที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
เราคิดว่าคงไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าการที่เรามีระบบนี้จะเป็นความอุ่นใจของนักท่องเที่ยวประการที่สองเนี่ยตอนนี้ได้วาง ซี ซี ที วี หรือกล้องวงจรปิดไว้ในเกาะภูเก็ตจำนวนมากเลยนะครับ
ค่ะ
แล้ว ซี ซี ที วี นี้ไม่ใช่ ซี ซี ที วี ปกติละเดี๋ยวนี้เราเข้าใจแล้วว่าเราต้องทำให้กล้องวงจรปิดเหล่านี้มีความฉลาดมีความอัจฉริยะมากยิ่งขึ้นเพราะนั้นวันนี้ก็ทำโดยซอฟต์แวร์ก่อนนะครับในอีกไม่ช้าเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะไปตั้งศูนย์
ค่ะ
บังคับการที่ศาลากลางเพื่อที่จะคอยเฝ้าระวังให้นะครับว่าในระบบการจราจรในระบบการรักษาความปลอดภัยของตำรวจนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้จะต้องทำอะไรที่ไหนการสั่งการก็จะรวดเร็วมากนะครับเเดี๋ยวนี้กล้องของเราสามารถจับทะเบียนรถยนต์ได้แล้วนะครับเพราะนั้นสามารถรับดูแลความปลอดภัยได้ดีขึ้นมากเลยสิ่งสำคัญที่กระทรวงดิจิทัลทำก็คือช่วยบูรณาการ
ค่ะ
โดยใช้เทคโนโลยีโดยใช้ซอฟต์แวร์นะครับเพื่อที่จะทำให้เป็นฐานข้อมูลเดียวกันในที่สุดนะฮะจะเป็น ไฟฟ้าจะเป็นโทรศัพท์จะเป็นประปาก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
นะวันหลังทัศนียภาพของภูเก็ตก็ก็จะไม่รกตานะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าเราก็ต้องรักษาชายฝั่งให้ดีให้สวยงามอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นการเฝ้าระวังนะครับโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ระบบทุกอย่างจะเชื่อมต่อกันหมดโดย ไอ โอ ที Internet of Things ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วในส่วนของเป้าหมายของทางรัฐบาลเองที่อยากจะให้ภูเก็ตเนี่ยเป็น Smart City ภายในปี สองพันยี่สิบ ภายในปี สองพันยี่สิบ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในระดับไหน
ครับผมได้เรียนที่ประชุมอย่างนี้ครับว่าเราก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเราก้าวหน้าทางด้านการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามรักษาสมดุลของการพัฒนาเพื่อให้เกิดความยั่งยืนเพราะฉะนั้นมีรายได้อย่างเดียวแล้วสิ่งแวดล้อมเสีย ขยะล้นเกาะก็คงไม่ได้เพราะฉะนั้นการรักษาสมดุลนี้ก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะครับเพื่อที่จะทำให้ถ้าหากเราคิดว่าการท่องเที่ยวภูเก็ตเป็นเรื่องใหญ่ก็ต้องเป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะครับถ้าหากภูเก็ตเริ่มรองรับไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำลังคนก็ดีเราก็ต้องเริ่มมองให้กว้างกว่าภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเมื่อเช้าท่านรองนายกรัฐมนตรีก็พูดชัดนะครับว่าไข่มุกอันดามันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถบูรณาการกันได้
ค่ะ
หลายอย่างก็เป็นเรื่องที่หลายจังหวัดใกล้เคียงจะทำงานร่วมกันนะครับจะรับผิดชอบร่วมกันจะใช้ระบบ เดียวกันจะ ร่วมกันลดค่าใช้จ่ายนะครับเพราะนั้นหลายต่อหลายอย่างเนี่ยก็เป็นโอกาสทั้งสิ้นและผมคิดว่าภายใน สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันจังหวัดอื่นๆที่จะอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ระบบที่เรากำลังจะลงทุนให้ภูเก็ตให้เป็นประโยชน์ต่อไข่มุกอันดามันไปในตัวครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะ เราทางรัฐบาลเนี่ยคาดหวังยังไงคะกับการเป็นภูเก็ต Smart City
เราคาดหวังอันที่หนึ่งความร่วมมือระหว่างฝ่ายต่างๆอย่างที่ว่าแล้วนะครับอันที่สองการรับผิดชอบร่วมกันนะครับเพราะบางอย่างเนี่ยรัฐบาลเองก็ต้องได้รับความร่วมมือจากอีกหลายฝ่ายนะครับแล้วอันที่สามซึ่งผมคิดว่าต้นทุนเราดีอยู่แล้วก็คือความอบอ้อมอารีความมีจิตบริการของชาวภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย ผมคิดว่า กระทรวงดิจิทัลเองก็เป็นกระทรวงทางเทคโนโลยีนะฮะถ้าหากเทคโนโลยีมาบวกกับจิตใจต้อนรับ ของชาวภูเก็ตนะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็ไม่มีใครจะแข่งกับเราได้ทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็จะเป็นต้นแบบที่จะทำให้โครงการ Smart City ของภูเก็ต สามารถขยายผลไปยังจังหวัดอื่นๆสามารถขยายผลไปยังระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก
ค่ะ
สามารถขยายผลไปจังหวัดที่กำลังรออยู่สองจังหวัดตอนนี้ก็คือเชียงใหม่และขอนแก่นนะครับทุกจังหวัดไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแต่ความเป็น
ค่ะ
เลิศหรือความเป็นอัจฉริยะโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ผมคิดว่าดิจิทัลพร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับ
ค่ะเอาละค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะท่านรัฐมนตรี
ยินดีครับ
คุณผู้ชมคะเราได้ทราบนโยบายถึงเรื่องของการผลักดันภูเก็ตสมาร์ทซิตี้กันไปแล้วนะคะและในวันนี้ค่ะก็มีผู้ประกอบการและเหล่าสตาร์ทอัพได้มีการนำเอานวัตกรรมและก็แอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาแล้วก็ส่งเสริมธุรกิจในเชิงดิจิทัลมาให้เราได้เห็นด้วยนะคะว่าวันนี้ถ้ามาภูเก็ตแล้วชีวิตมันง่ายจริงๆติดตามในรายงานคุณภัทรพรศรีเจริญค่ะ
ครับคุณชมพูนุชครับ ถ้าเจอเจ้าเครื่อง Travelism Kiosk เครื่องนี้นะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ ก็ต้องกดเข้ามาที่โปรโมชั่นตรงนี้ครับ ยังไม่รู้จะกินไม่รู้จะดื่มอะไร เจ้าเครื่องนี้มีครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดร้านอาหาร เครื่องดื่ม และไลฟ์สไตล์ต่างๆ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ แล้วก็ปริ้นส่วนลดมาเลยฮะ ใบส่วนลดก็จะออกมาตรงนี้ครับ นำเจ้าใบนี้ไปใช้เป็นส่วนลดได้ครับ
แต่จุดประสงค์หลักของเจ้า kiosk ตัวนี้ คือการรวบรวมบริษัททัวร์มากที่สุดในประเทศไทยณขณะนี้ครับ ครอบคลุมทัวร์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในภูเก็ต และยังมีผู้ประกอบการจากกระบี่และพังงาด้วย ด้วยหน้าตาที่เข้าใจง่าย และใช้ภาษาอังกฤษจึงได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซื้อทัวร์แล้วกว่าแสนบาทครับ ส่วนใครที่มาภูเก็ตแล้วยังไม่มีแผนที่จะไปเที่ยวไหนต่อ สามารถดูได้จากเจ้าเครื่อง kiosk นี้ เพราะว่ามีทั้งภาพสถานที่ท่องเที่ยว และข้อมูลประกอบการตัดสินใจ เลือกทัวร์แล้ว จ่ายได้ทั้งเงินสดและบัตรเครดิตครับ
แหลมพรหมเทพที่เขาบอกอุ้ยแหลมพรหมเทพสวยยังไง บางทีเราดูแล้วก็อาจจะไม่รู้ใช่ไหมครับ เราก็ดูเลยอ๋อมีจุดพรหมเทพมี windmill อ่ะแล้วผมบอกโอ้มันจะมีเห็นไหมฮะจะเป็นกังหันด้วย แล้วก็สวยยังไงมีกิจกรรมอะไรคุณก็สามารถไปเล่นพวกนี้ได้ด้วยเนี่ยครับก็เป็นมุมมองอื่นๆ ที่บางทีอาจจะไม่เคยเห็น แล้วก็รวบรวมข้อนี้มานำเสนอให้ด้วยครับ เราเป็นแพลตฟอร์มที่ รวบรวมทัวร์ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ในประเทศไทยนะครับ คิดว่าเป็นเจ้าแรกเลยที่ ทำแพลตฟอร์มที่สามารถ Booking ได้ real time แล้วก็รวบรวมทัวร์ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ สามารถเปิด service ให้ทุกคนนำเข้าไปเชื่อมต่อเว็บแอปพลิเคชันอื่นๆเพื่อนำไปขายได้
นอกจากนี้ Travelism ยังมีการพัฒนาแอปพลิเคชันนำเสนอทัวร์ถึงมือนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยเองและชาวต่างชาติ เตรียมเปิดให้โหลดกันภายใน สาม เดือนข้างหน้านี้ ตั้งเป้าเพิ่มยอดขายจากหลักแสนสู่หลักล้านบาทครับ นี่คือหนึ่งในเทคโนโลยีที่หากใครเข้ามาที่ภูเก็ตก็จะได้สัมผัสถึงเมืองที่เรียกได้ว่าเป็น smart city เพราะว่าใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นผลงานของเหล่าสตาร์ทอัพในจังหวัดภูเก็ตนะคะที่ได้มีการสร้างสรรค์เทคโนโลยีมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา แล้วก็ช่วยสนับสนุนธุรกิจในจังหวัดให้เติบโตได้มากขึ้นนะคะ และอีกหนึ่งจุดสนใจสำคัญค่ะก็คือพื้นที่ทำงานร่วม หรือที่เรียกกันว่า co-working space นะคะขณะนี้ค่ะดิฉันอยู่ที่ Hash Co-working Space นะคะซึ่งเป็นแหล่งรวมเหล่าสตาร์ทอัพของจังหวัดภูเก็ตทางด้านในมีอะไรที่น่าสนใจตามดิฉันไปดูกันค่ะ
ที่ภูเก็ตเนี่ยจริงๆมี co-working space ทั้งหมด ห้า ที่นะครับ แล้วก็ ห้า ที่เนี่ยก็กระจายอยู่โซนต่างๆนะครับ อย่างที่เนี่ย Hash Co-working Space เนี่ยเป็น co-working space ที่ใหญ่ที่สุดในในตัวเมืองภูเก็ตนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ย community ที่เข้ามาใช้ใน co-working space เนี่ยจะมีทั้งสตาร์ทอัพที่เป็นคนไทยนะครับ แล้วก็คนกลุ่มสตาร์ทอัพที่เป็นชาวต่างประเทศนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าภูเก็ตเองเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมี developer ชาวต่างประเทศนะครับ จากยุโรปจากอเมริกาอย่างเงี้ยแวะเวียนเข้ามาใช้ตัวบริการที่ Startup Co-working Space จริงๆแล้วในมิติของ Smart City มันมีอยู่หนึ่งด้านนะครับที่เราเรียกว่า Smart Economy นะครับ อย่างที่เราทราบว่าภูเก็ตเองเนี่ย มีการเติบโตด้วยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยมันค่อนข้างมีความอ่อนไหวที่สูงนะครับ เราก็เลยคิดว่ามิติมันน่าจะมีอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่จะมา balance อุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ทางดีป้ามองเอาไว้นะครับ ก็คือเรามองว่าอุตสาหกรรมดิจิตอลนี่แหละนะครับ เพราะว่ากลุ่มที่เป็นนักท่องเที่ยวเองเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นคนที่ทำงานทางด้านดิจิตอลได้นะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมทางด้านดิจิตอลเนี่ยมันไม่ได้ทำลายเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ มันสามารถโตไปด้วยกันได้นะครับ วันหนึ่งเราก็อยากจะเห็นว่าภูเก็ตเองเนี่ยนะครับเป็นเป็นเหมือนเมืองที่เป็นซิลิคอนวัลเลย์เนาะนะครับ แล้วก็มีอุตสาหกรรมดิจิตอลเนี่ยสามารถเข้ามา มารองรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้นะครับ แล้วก็โตไปด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมคะภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่องในโครงการ Smart City นะคะที่เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การทำธุรกิจที่สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ และแน่นอนค่ะว่าถ้าภูเก็ตนั้นได้ก้าวสู่การเป็น Smart City อย่างเต็มรูปแบบภายในปี สองพันยี่สิบ แล้ว ตัวเลขเศรษฐกิจในจังหวัดภูเก็ตนั้นจะสามารถเติบโตได้อย่างน้อยปีละ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องไปอีก ห้า ปีค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเดินหน้าประเทศไทยสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันชมพูนุช ภัทรกจีลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
พระองค์สถิตในหัวใจ ขอ